ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบเก้า ของเรื่องการหนีนรก การปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่สิบเก้า แต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติโดยทั่วๆไป ขอนำบทสรุปมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียก่อน การหนีนรกจริงๆในเบื้องต้น ก็ใช้อารมณ์สามอย่าง คืออารมณ์ตัดสัญญาสามรายการ คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศิลปตปรามาส สำหรับอารมณ์ของสกายทิฏฐินั้น มีความเห็นฝืนจากความเป็นจริง หรือว่าไม่ยอมนึกถึงความตาย หรือว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ เป็นเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกาย ที่พูดเมื่อกี้นี่นะ เป็นอารมณ์ฝืนจากอารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเห็นว่าร่างกายนี่สะอาดสวยสดงดงามน่ารักน่าชม ข้อนี้เป็นอารมณ์ที่ฝืนกับอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้ามีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา เรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา อารมณ์อย่างนี้ฝืนกับฝืนกับอารมณ์ของพระอรหันต์ ถ้าเราจะตัดจะทำแบบไหน อันดับแรกจริงๆเราก็แก้สกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงทำใจมาเห็นถูก การเห็นถูกตามความเป็นจริงก็เพราะว่าตัวอย่างมีมาก คนก็ดีสัตว์ก็ดีเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตายเป็นของไม่แน่นอนในเวลา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เธอทั้งหลายความชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง และเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ พระองค์ให้คิดว่าความตายอาจจะมาถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ ถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง ความจริงเวลานั้นพระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบัน พระอานนท์กราบทูลองค์สมเด็จพระภควันว่าข้าพระพุทธเจ้า นึกถึงความตายวันประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ความรู้สึกนึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งนี้ห่างเกินไป ตถาคตเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นั่นพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ไว้ใจชีวิต ทรงคิดเสมอว่าชีวิตอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ หายใจเข้าแล้วไม่ไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตาย ชีวิตของเราจริงๆอยู่ที่ลมหายใจเท่านั้นเอง ให้มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นอารมณ์แรก ที่เราเข้าจะเข้าไปตัดนรก หรือว่าหนีนรกให้พ้น ต่อไปเมื่อเราคิดว่าวันนี้เราอาจจะตาย เราก็สร้างความดี ความดีอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ เป็นการแก้อารมณ์ของสังโยชน์ อารมณ์ของสังโยชน์ข้อที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉา มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ดี พระธรรมอาจจะไม่ดี พระอริยสงฆ์อาจจะไม่ดี แต่เราก็ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระองค์มันก็ไม่ต้องดูคำสรรเสริญ ที่เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้าแต่เราก็ไม่ยอมฟัง เรามองดูผลของท่านที่ตรัสออกมา ในพระธรรมคำสั่งสอน แต่ว่าการตัดหนีนรกเบื้องต้น เราก็ยังไม่ใช้อารมณ์กว้าง ใช้แค่พิจารณาศีลห้า ว่าการละเมิดศีลห้ามันดีหรือมันเลว มีความสุขหรือความทุกข์ มีความเยือกเย็นหรือความเร่าร้อน ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าได้จะมีความเยือกเย็นหรือมีความเร่าร้อน หรือมีความสุขหรือมีความทุกข์ ก็จะเห็นว่าทุกคน รักชีวิตของตนในสิ่งข้อที่หนึ่ง ถ้าไปทำลายเข้าเขาก็ไม่ชอบ เราคิดทำลายเขาเขาก็คิดทำลายเราเป็นของไม่ดี มีแต่ความเดือดร้อน ในเมื่อสร้างศัตรู ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดก็ตามย่อมมีการหวงแหน เมื่อการหาทรัพย์สมบัติมาด้วยยากก็ปรารถนาจะใช้สอยตามลำพัง ไม่ต้องการก็ต้นไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติของตนไป เราถูกเขาแย่งทรัพย์เราไม่พอใจขนาดไหน เขาถูกเราแย่งเขาก็ไม่พอใจขนาดนั้นเหมือนกัน สามีและภรรยาต่างคนก็ต่างมีความรักต่างคนก็ต่างมีความหวงแหน ถ้าเราไปละเมิดสิทธิของเขาเขาก็ไม่ชอบ หรือถ้าเขามาละเมิดสิทธิของเราเราก็คงไม่ชอบเหมือนกัน วาจาใดที่กล่าวออกไป ถ้าเราฟังวาจาเท็จเราก็ไม่ชอบ ถ้าเราพูดเท็จกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน การที่เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ ไม่มีสติมัวเมาเผลอสติ ทำตนคล้ายคนบ้าอย่างนี้ใครๆก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบ ก็รวมความว่าเราก็เป็นคนดี หนึ่งมีใจดีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร แล้วก็มีอารมณ์สันโดษ ทั้งหมดทั้งสามรายการนี้สามารถควบคุมศีลได้เราก็เป็นคนมีความสุข เรื่องนี้ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อไปก็จะพูดถึง ซึ่งกรรมบถสิบประการ กรรมบถสิบประการข้อที่เก้า ที่เรียกว่าพยาบาท พยาบาทได้การจองเวรจองกรรมจองล้างจองผลาญจองความโกรธเข้าไว้ คือขวางขังความโกรธไว้นานๆคิดทำลายทุกอย่างให้พินาศไป ใครที่ทำให้เราใจเราไม่ชอบเราจะฆ่าเขาบ้าง เราจะกลั่นแกล้งเขาบ้างจะคิดประทุษร้ายเขาบ้าง อย่างนี้เป็นอารมณ์ที่มีแต่ความเร่าร้อน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์อย่างนี้ เป็นอารมณ์ของต้องไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้น เพราะกำลังใจเศร้าหมอง พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าต้องการจะหนีนรกให้กลับอารมณ์เสียใหม่ ให้คิดว่าการเกิดของเรามาการจะทำให้ถูกใจซึ่งกันและกันเสมอไปย่อมไม่มี เราทำดีแต่คนเลวก็ไม่ชอบ เราทำเลวคนดีเขาก็ไม่ชอบ วันดีเราสร้างความเลวคนเลวก็ไม่ชอบเหมือนกัน อย่างนี้ก็มี การที่จะทำให้ถูกใจกันเสมอไปย่อมเป็นไปไม่ได้เป็นตามธรรมดาของชาวโลก ฉะนั้นคนที่ไม่ถูกทำไม่ถูกใจเรา เราก็ต้องโกรธในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามี แต่ก็ตัดสินใจว่าความโกรธนี้จะไม่ยอมโกรธนาน คิดให้อภัยกับคนที่มีความผิด คิดว่าทุกคนที่ทำไปทำไปด้วยความหวังดี แต่ว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะอาศัยที่กรรมที่เป็นอกุศล คือความชั่วในชาติก่อนที่เขาทำไว้เข้ามาดลใจ เป็นปัจจัยเขาสร้างความไม่ดีให้เราไม่ชอบใจ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงตรัสว่าถ้าระงับอารมณ์ความโกรธหรือความพยาบาทเสียได้ กำลังใจก็จะเต็มไปด้วยความผ่องใส คนที่มีความโกรธง่าย และขังความโกรธไว้เร็ว ทั้งจิตใจก็ดีทั้งร่างกายก็ดีทรุดโทรมง่าย จิตใจก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อน มีแต่ความกระวนกระวายหาความสุขใจไม่ได้ ถ้าเราคิดอยากจะฆ่าเขา คิดอยากจะทำร้ายเขา แล้วก็วางแผน วางแผนว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ยังไง จะไปทางไหนเมื่อไรจะอยู่กับที่ที่ตรงไหน ทางเข้าทางออกที่จะประหัตประหารชีวิตเขาทำไปการใด ก็วางแผน ถ้าอำนาจความโกรธวางแผนคิดประทุษร้ายเขา คนวางแผนนั่นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท จะมีร่างกายทรุดโทรมก่อน ดีไม่ดีก็ตายไปก่อนเลย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความเร่าร้อนใจเกิดขึ้น คิดอยากจะประหัตประหารเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลางคืนจะนอนสงัดแทนที่จะหลับก็คิดอยากจะประทุษร้ายเขาด้วยความโกรธ จะทำแบบไหนจึงทำเขาได้ ถ้าทำแบบไหนเขาจึงจะไม่รู้ ทำแบบไหนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจึงจะไม่ทราบ จะไม่ถูกลงโทษจากทางบ้านเมือง คิดอย่างนี้ดึกแสนดึกก็นอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับถึงเวลาอาหารก็กินอาหารไม่ได้ ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมไปตามลำดับ เนื้อแท้จริงๆคนที่ถูกเราโกรธเขายังไม่รู้ตัว เขาก็ยังกินอิ่มนอนหลับเราแย่ลงไปแล้ว นี่ในปัจจุบันบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความโกรธไม่ดีแบบนี้ และนอกจากนั้นคนมักโกรธ ก็มีศัตรูมาก ถ้าเราโกรธคนคนหนึ่ง คิดประทุษร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือใช้วาจาจ้วงจาบเพื่อความโกรธให้เขาสะเทือนใจก็ดี ตั้งใจจะประทุษร้ายเขาแต่ทำไม่ได้ก็ดีแต่ฝ่ายนั้นรู้ตัว เมื่อฝ่ายตรงกันข้ามรู้ตัวเขาก็ไม่ชอบใจเรา เราก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ถ้ามีศัตรูขึ้นมาหนึ่งคนในบรรดาท่านพุทธบริษัท จะนั่งก็ไม่เป็นสุขจะนอนก็ไม่เป็นสุขจะยืนก็ไม่เป็นสุขเดินก็ไม่เป็นสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าศัตรูจะเข้ามาประหัตประหารมาทำร้ายเรา ในเมื่อบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นศัตรูกับเราเราประกาศตนเป็นศัตรูกับเขา และบุคคลคนนั้นไม่ใช่คนเดียวในโลก เขาไม่ใช่เกิดมาจากลม หรือไม่ใช่เกิดแบบหนุมานเป็นลูกลม แต่ไม่ใช่ผุดเกิดขึ้นตามลำพังอย่างเทวดา คนที่จะเกิดมานี่ต้องมีพ่อมีแม่ แล้วก็อาจจะมีพี่มีน้องติดตามมาด้วย ถ้าเขาเป็นเราเป็นศัตรูกับเขาหนึ่งคน คนนั้นเขาไม่ชอบใจเรา คนในตระกูลของเขาในครอบครัวของเขาทุกคนจะไม่ชอบใจเราเหมือนกัน เป็นว่าเราเพิ่มศัตรูจากบิดามารดาของคนนั้นพี่น้องของคนนั้น และญาติสนิทใกล้ชิดของบุคคลนั้นเขาจะพลอยโกรธเราไปด้วย ศัตรูของเราไม่ใช่หนึ่งคนแล้ว การระมัดระวังตัวก็ยากขึ้น นอกจากญาติของเขาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาก็ยังจะมีเพื่อนที่รักของเขาอีก เพื่อนที่รักของเขาเขารักเพื่อนของเขา ในเมื่อเราประกาศตนเป็นศัตรูกับเพื่อนของเขาเขาก็โกรธเราเหมือนกัน เขาก็เป็นศัตรูกับเราเหมือนกัน รวมความว่าเรามีศัตรูรอบด้านการระมัดระวังก็ยากยิ่งขึ้น ในเมื่อการวางแผนร่างกายก็ทรุดโทรม การต้องระวังตัวต้องระวังมากขึ้นการกินไม่อิ่มนอนไม่หลับก็เพิ่มขึ้น เพราะเกรงอันตรายจะเข้ามาถึงไม่ทราบว่าใครเป็นเป็นเป็นจะเป็นศัตรูกับเราบ้าง อย่างนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่ากำลังของความโกรธนี่เป็นของไม่ดี นอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจิตเตสังคิเถทุกติปาติกังขา ก่อนจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมองจะไปสู่ทุคติมีนรกเป็นต้น จิตเตปริสุทเทสุคติปาติกังขา แต่ก่อนจะตายจิตใจน้อมเป็นด้านของกุศลบุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทำและนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตาม จัดว่าเป็นจิตผ่องใสอย่างนี้ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น ก็คนมักโกรธมีอารมณ์เศร้าหมองอย่างนั้น ถ้าตายจากความเป็นคนจะไปไหนก็ต้องไปนรก ถ้าโกรธใหญ่เป็นนรกขุมใหญ่ โกรธเล็กเป็นนรกขุมเล็ก คำว่าโกรธใหญ่ไปโกรธเอาคนดีเข้าอย่างโกรธพระพุทธเจ้า ดูตัวอย่างเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้าตายแล้วไปไปอเวจีมหานรก เลยโกรธพระอรหันต์เข้าตายแล้วไปอเวจีมหานรก โกรธพ่อโกรธแม่คิดจะบัดประหารท่านตายแล้วไปอเวจีมหานรกเพราะทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีคุณใหญ่ เขาเรียกว่าโกรธใหญ่ ก็รวมความว่าโกรธบุคคลดีที่มีคุณกับโลก หรือมีคุณคุณกับสังคมและมีคุณกับคุณมีคุณกับเรา อย่างนี้ชื่อว่าโกรธใหญ่โทษก็ใหญ่ตาม ถ้าโกรธเล็กหมายถึงว่าโกรธคนที่มีความชั่ว อย่างโกรธขโมยกระโจรเป็นต้น อย่างนี้เราก็ต้องตกนรกเหมือนกันแต่ตกนรกขุมเล็กหน่อยอายุน้อยหน่อย รวมความว่าความโกรธเป็นของไม่ดี คนมักโกรธที่เป็นคนไร้เสน่ห์บรรดาแต่พุทธบริษัท นี่ ตอนนี้ตอนที่สิบเก้านี่น่ากลัวจะว่าคาถามหาเสน่ห์กันอีกแล้ว ในเมื่อความโกรธไม่ดีไม่มีเสน่ห์ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง โปรดใคร่ครวญใจของท่านเอง ว่าคนที่โกรธท่านท่านจะรักหรือท่านจะไม่รัก เราไม่เอาทั้งเกลียดกันละ เอากันรักหรือไม่รักก็แล้วกัน อาตมาคิดว่าคนมักโกรธหน้าตายู่ยี่ อาการที่แสดงออกก็ไม่ดีไม่น่ารัก เข้าใจว่าคนทั้งหลายคนไม่รักคนมักโกรธ อะไรไม่ถูกใจนิดอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็โกรธ คนประเภทนี้ หาเพื่อนยาก หาคนรักยาก เรามาสู้เราฝึกการไม่โกรธกันไม่ได้การไม่โกรธพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เฉพาะผิวเผิน ก็คือพรหมวิหารสี่ เราทรงคุณธรรมสี่ประการเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ เดี๋ยวจะถามว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีคาถามหาเสน่ห์ด้วยหรือ ได้พูดมาตอนต้นแล้วว่าพระนี่มีคาถามหาเสน่ห์มาก ในคาถามหาเสน่ห์นี่เรียนมาจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าเองก็มีมหาเสน่ห์มากหนักที่สุด เห็นว่าในสมัยที่ยังมีร่างกายเป็นมนุษย์ กำลังประกาศพระศาสนาอยู่ เป็นธรรมดาท่านพุทธบริษัท คนเราที่เกิดมาต้องมีคนเกลียด คนเกลียดพระพุทธเจ้าก็ไม่น้อย แต่คนรักพระพุทธเจ้ามากกว่าคนเกลียด รักไม่รักเปล่าถามมีความเคารพนบนอบด้วยไม่ยอมรับนับถือด้วยประการทั้งปวง จะไปที่ไหน ที่พักเขาก็จัดให้อย่างสบายที่สุด อาหารการบริโภคจัดสรรอย่างดีที่สุด สถานที่อยู่สร้างให้ราคานับเป็นสิบโกฏ เยอะสร้างก็เป็นโกดโกดเลยไม่ใช่ล้านอ่ะ นั่นเพื่อความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระพุทธเจ้าท่านมีอะไร ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ คำว่ากรุณาได้หมายถึงสงสาร ท่านมีความสงสารบรรดาเวไนยสัตว์ขอโทษเถอะบรรดาประชาชนทั้งหลาย ล่อเวไนยสัตว์เข้าจะกลายเป็นสัตว์นรกไป คือท่านสงสารหมดตั้งแต่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์และเทวดาและพรหมท่านสงสารทั้งหมด ถ้าใครเขามีโอกาสจะบรรลุมรรคผลได้ และมีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือได้ท่านเสด็จไปทันที อย่างที่เป็นอย่างนี้พระมหามุนีจะมีคนรักมากมีคนเคารพมาก ต่อมาสำหรับบรรดาพระสาวกทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำ ว่าต้องการคนมีเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนทั้งหลาย ก็ให้ใช้คาถามหาเสน่ห์สี่อย่าง ใช้สี่คำมาอีกแล้ว หนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย สำหรับคาถาทั้งสี่ประการสี่คำนี้ ไม่ใช่เอาไปท่องจำ หรือว่าท่องแล้วก็เป่ามนต์ เห็นใครมาก็เป่าพรวดใครมาก็เป่าพรวดต้องการให้เขามีความรักต้องการเขามีความสงสาร อย่างนี้ไม่มีผล ผลที่จะได้จริงๆก็คือคนนั้นจะเกลียดเอา ไม่เกิดประโยชน์ คาถาทั้งสี่ประโยคทั้งสี่คำนี้ต้องปฏิบัติ ใช้วิธีทำเสน่ห์กันเลย ไม่ใช่ว่าคาถาเป่าเสน่ห์ ทำเสน่ห์ทำกันจริงๆจังๆทำทั้งกลางคืนทำทั้งกลางวัน ขณะใดที่ที่ตื่นอยู่ทำตลอดเวลา วิธีทำทำยังไงจะปั้นความรักปั้นความสงสารเอาวัตถุมาปั้นมันก็ไม่ถูก ไม่มีผลต้องปั้นกำลังใจ กำลังใจของเราตามปกติมันก็รักมั่งโกรธมั่ง สงสารบ้างเกลียดบ้างอย่างนี้เป็นต้น เห็นใครได้ดีบางทีก็ยินดีด้วย บางทีเห็นเขาได้ดีเราก็ไม่ชอบใจ บางทีเห็นใครก็เพลียงพล้ำเราก็ซ้ำเติม บางคราวเห็นเขาเสี่ยงเพลียงพล้ำเราก็สงสาร ยับยั้งไม่ซ้ำเติม ของเรามาเอาแน่ไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัท โดยคนที่ยังไม่เป็นพระโสดาบันขึ้นไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสว่ายังเป็นอนิยตาบุคคล ยังเป็นคนที่ไม่แน่นอน จะถือว่ารักจริงก็ไม่ได้ สงสารจริงก็ไม่ได้ โกรธหรือเกลียดจริงก็ไม่แน่ บางทีตอนเช้ารักตอนสายเกลียดเสียแล้ว บางทีตอนเช้าเกลียดตอนสายรักเสียแล้ว มันก็ไม่แน่นอน ต้องสร้างความแน่นอนให้เกิดขึ้นกับใจ คือใช้อารมณ์ความรัก มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีต้องการความเป็นมิตร ไม่มีบุคคลใดคิดอยากจะเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน แต่การที่เป็นศัตรูกันนั้นก็เพราะอาศัยโมหะจิตคิดหลง ถือตัวเกินไปมีมานะทิฏฐิ เราก็วางมานะทิฏฐิเสียไม่ถือตัวไม่ถือตน ทำตนเสมอก็เสมอเหมือนกับเพื่อน ท่านผู้ใดมีความมีอายุสูงกว่ามีความดีสูงกว่าเราก็ยอมรับนับถือ เห็นหน้าซึ่งกันและกันก็แสดงการยิ้มแย้มแจ่มใส รวมความว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเว้นไว้แต่เวลาหลับ เราจะฝึกการยิ้มไว้ตลอดเวลา และดีไม่ดีใครจะหลับยิ้มด้วยแต่ยิ่งดีใหญ่ การฝืนยิ้มเขาพูดไม่ชอบใจก็พยายามนิ่งและก็พยายามยิ้ม ฝึกบ่อยๆอาการมันชินบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ายิ้มออกมาได้ถึงแม้กำลังใจยังโกรธแต่ความโกรธมันก็เบา เสน่ห์แห่งการยิ้มมีความสำคัญมาก คนที่สวยแสนสวยดีแสนดีรวยแสนรวย เด่นแสนเด่นแต่ยิ้มไม่เป็นสวยทุกคน ไม่มีใครเขาอยากรักคนยิ้มไม่เป็นได้พูดมาแล้วในตอนต้น เราก็ยิ้มเพื่อความรักทำจิตใจให้รักเพื่อนรักเพื่อนเสมอด้วยตัวเรา ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานี่ขอพูดย่อๆเวลาได้สามนาที ต่อไปก็อารมณ์สงสารคือกรุณาความสงสาร อันนี้ไม่มีความรักมาก่อนไม่รู้จักมาก่อน เห็นเขามีอาการทุกข์ยากลำบากในกิจการงานและวัตถุหรืออาหารก็ตาม ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราช่วย ส่วนแม้สมมติว่าเขาขาดแคลนทรัพย์สินหรืออาหาร เราไม่มีทรัพย์จะให้ เราไม่มีอาหารจะให้ แต่เราก็ช่วยพยุงไปหรือชี้ช่องบอกทาง ว่าบ้านนั้นคนนั้นคนนี้ชื่อนั้นเขาสามารถจะสงเคราะห์ได้ และถ้าเขาไปได้รับการสงเคราะห์จริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง คนนั้นอาจจะอดคิดถึงเราไม่ได้เขาต้องรักเราเพราะเราสงสารเขา ข้อต่อไปมุตุตามีจิตอ่อนโยนนี่สำคัญมาก คือไม่ทำใจแข็งกระด้างไปที่ไหนก็ทำตนเสมอกับเพื่อน มีอะไรบ้างที่เพื่อนต้องการแต่เกินวิสัยเรานิดหน่อยมันฝืนกำลังใจ ทำใจอ่อนโยนคล้อยตามก็เป็นที่รักของเพื่อน นอกจากนั้นเห็นใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาใคร แสดงความยินดีด้วยความเต็มใจนี่ก็เป็นมหาเสน่ห์ รวมความว่าทั้งสามข้อนี้เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ใครทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ทำได้จะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ข้อที่สี่อุเบกขาวางเฉย เห็นคนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบากมีอาการเพลียงพล้ำไม่ซ้ำเติม แทนที่จะซ้ำเติมกลับเข้าพยายามประคับประคองประคับประคอง ถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วย ถ้าช่วยด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์ไม่ได้ก็ใช้วาจาช่วยให้เขาชื่นใจ เท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย อาการของพยาบาทจะหดท้ายลงไป ตัดหางไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยในที่สุดพยาบาทด้วยความโกรธจะไม่เหลือเลย เราก็จะเป็นคนมีความสุข ตามพุทธภาษิตที่กล่าวว่า จิตเตอสังทิคิริเถทุกอสุคติปาติกังขา ถ้าจิตใจของเราไม่เศร้าหมองมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขเพราะมีคนรักมาก ตายไปแล้วก็มีความสุขมีสวรรค์เป็นต้นดีไม่ดีก็ไปพรหมเพราะพรหมวิหารนี่เป็นที่อยู่ของพรหม เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดพอดีก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี